ครับผมนายเอกศักดิ์ตานาม กำนันตำบลก้าเหลืองนะครับที่ ตำแหน่งก็คือประธานสปก.อยู่นะครับผมก็เป็นกำนันก็จะเป็นต้นแบบของในเรื่องของโคกหนองนาโมเดลนะครับ ในเรื่องของนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงนั้นมาดำรงชีวิตในปัจจุบันของเรา แต่ก่อนนะครับก็ พื้นที่ตรงนี้มันเป็นว่างเปล่านะครับไม่ได้ทำประโยชน์อะไร ผมก็เลยคิดว่าเราเป็นผู้นำต้องทำ เป็นต้นแบบให้กับชุมชนได้เรียนรู้และศึกษานะครับขั้นตอนเราเริ่มมาทำ พื้นที่ตรงนี้ให้มันเป็นที่ เป็นปลูกผักเป็นสวนผสมผสานเพื่อเราจะนำตัวนี้คืนให้กับชุมชน อย่างน้อยๆชุมชนจะได้เห็นว่าผู้นำนะคือไม่เอาเวลาไม่ได้ไปว่างเปล่าเป็นประโยชน์เอาเวลาที่มีประโยชน์ มาทำพวกโคกหนองนาในมีการเลี้ยงปลาแล้วก็ ปลูกพืชทุกอย่างที่เราอยากกินที่เราอยากได้นะครับก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายในครอบครัว อย่างให้ เกษตรกรหรือทุกคนนะครับที่ เข้ามาเรียนรู้ในสวนนะครับเพื่อเราจะได้เอาไปปรับใช้ในครัวเรือน แล้วก็อีกอย่างนะครับมันมีหน่วยงานเข้ามาศึกษาดูงานอีกมีทางโรงเรียนนักเรียนในโรงเรียนเครือข่ายใกล้ๆเราเนี่ยนะมาศึกษาดูงาน เพื่อจะ ได้ขยาย ทุกคนที่อยากได้ความรู้ในส่วนนี้คือองค์ความรู้ที่เรามี ผมก็สอนแล้วขยายต่อให้กับชุมชนนะครับผมปลาบปลื้มดีใจที่ได้ทำงานตรงนี้ อย่างน้อยๆเพื่อให้ในครอบครัวเรามีความสุข ช่วงระยะเราทำงานมาเนี่ย หลายปีที่ทำงานมาเนี่ยอยากมันเป็นชิ้นเป็นอันทุกอย่าง ดีใจครับที่ผมได้อยู่ในโคกหนองนาและทำงานได้เป็นสปก.ของที่เป็นเครือข่ายของตำบลนะครับดีใจมากๆครับกว่าจะได้วันนี้ที่ได้เป็นเครือข่ายยากครับคือเราตั้งใจทำงานแล้วเราจะสานงานต่อจากนี้ไปครับ รู้สึกตื้นตันดีใจนะครับที่ได้ เห็นโครงการนี้เข้ามากับผู้นำเรานะครับ เราหาโอกาสนี้มานานแล้วนะครับแต่ก็ประสบความสำเร็จนั้นขึ้นอยู่กับตัวเราทำงาน ถ้าคิดว่าเราทำงาน ใน ชุมชนเป็นตัวแทนชุมชน ในการขยายงานต่างๆก็ถือว่าผมดีใจนะครับที่ได้เข้ามาอยู่ส่วนนี้ครับเป็นตัวแทนของชาวบ้านด้วยนะครับ
ผมผู้ใหญ่คัมภีร์น้อยเผ่านะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 12ตำบลกะเหลืองอำเภอนาแก จังหวัดนครพนมนะครับ สำหรับในความรู้สึกนะครับว่างานในวันนี้นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นมาเป็นหมู่บ้านยังไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนนะครับ ชาวบ้าน มาเห็นก็หลายคน นะครับ ส่วนมากแล้วก็มาดู ทำ วิถีชีวิตนะครับว่า เราจะปรับปรุงในชีวิตประจำวันของเรายังไงนะครับในช่วงโควิดนะครับ คือเดี๋ยวนี้ชาวบ้านเริ่มตื่นตัวนะครับว่าปลูกพืชกินเองนะครับ บางคนก็เลี้ยงสัตว์นะครับโดยเฉพาะอาทิเช่นนะครับเป็นเลี้ยงกบ เลี้ยงหอย นะครับส่วนเดี๋ยวนี้ก็จะมีหลายครอบครัวนะครับที่ในหมู่บ้าน และชุมชนของหมู่ที่ 12 นะครับเริ่มทำกันนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับก็ได้มีการ มารับฟังหรือว่าอบรม ทางวิชาการเกษตรนะครับ ก็จะได้มาเรียนรู้เรื่องการบำรุงดินเตรียมความพร้อมนะครับ สำหรับฤดูกาลที่จะมาถึง นะครับก็จะมีทั้งดินทั้ง เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับแล้วก็ สารที่ปรับปรุงดินนะครับแล้วก็มี อาหารเสริมนะครับที่จะทำให้การเลี้ยงปลา ได้โตเร็วนะครับ และก็ส่วนต่างๆก็จะมีทั้งของ ชลประทานจะมาชี้แจงเรื่องการน้ำนะครับ ก็ฉะนั้นแล้ววันนี้ก็ได้ความรู้เยอะแยะนะครับที่จะ นำไปปฏิบัติต่อในช่วงที่ฤดูกาล ทำไร่ทำนาจะมาถึงนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายวิชาญซาตันเกษตรอำเภอนาแกครับ วันนี้สำนักงานเกษตรอำเภอนาแกร่วมกับ หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้บูรณาการการจัดงานกิจกรรมวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อการเกษตร ในศูนย์โดยจัดที่ ศูนย์ เรียนรู้การผลิตสินค้าการเกษตร ซึ่งเป็นศูนย์เครือข่ายของ อำเภอนาแก อำเภอนาแกเนี่ยจะมีศูนย์เรียนรู้อยู่ ทั้งหมด 14 ศูนย์นะครับ ตำบลละ 1 ศูนย์นะครับ ในศูนย์นี้ก็จะประกอบไปด้วย ฐานการเรียนรู้ ตามศักยภาพของแต่ละหมู่บ้านแต่ละพื้นที่แต่ละตำบลที่มีความเหมาะสมแตกต่างกันไป แล้วแต่ชนิดสินค้านะครับ อย่างเช่น บางศูนย์ก็จะเป็นหลักๆในเรื่องของการเรียนรู้ เรื่องของการทำนา การผลิตข้าวอินทรีย์ การผลิตเม็ดพันธุ์ข้าว บางศูนย์ก็จะเป็นเรื่องของการเลี้ยงปลา การเลี้ยงหอย หรือการผลิตแมลงเศรษฐกิจ บางศูนย์ก็จะเป็นเรื่องของ ไร่นาสวนผสม หรือเกษตรผสมผสาน บางศูนย์ก็จะเป็นเรื่องของการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ซึ่ง ตามนโยบายของกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ย เขาได้เน้นที่จะให้เกษตรกรเนี่ยได้มีการเรียนรู้ในสถานที่ ในศูนย์นะครับที่ สามารถนำความรู้จากศูนย์สปกเนี่ยไปพัฒนาอาชีพของตนเองได้ครับสำหรับ กิจกรรมในการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี ในวันนี้นะครับ ในการจัดหรือว่าที่เราเรียกกัน ง่าย ๆว่าการจัดงาน Field Day ในวันนี้ก็จะมีฐานการเรียนรู้อยู่ทั้งหมด 5 ฐานนะครับ ฐานที่ 1 ก็จะเป็นเรื่องของ โคกหนองนาโมเดล หรือ เกษตรผสมผสานนะครับ ฐานที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของการผลิต ถ่านไบโอชานะครับ ฐานที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของ การแปรรูปสัตว์น้ำนะครับ ซึ่งรับผิดชอบโดยทางสำนักงานประมงอำเภอนาแกร่วมกับสำนักงานประมงจังหวัดนครพนมนะครับ ฐานที่ 4 ก็จะเป็นเรื่องของ การใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า ซึ่งรับผิดชอบ เป็นวิทยากรประจำฐานโดยทางสำนักงานชลประทาน และฐานที่ 5 ก็จะเป็นเรื่องของ การ ผลิตปุ๋ยการใช้ปุ๋ยนะครับ โดยศูนย์จัดการดินและปุ๋ยชุมชนของ ตำบลบ้านแก้งอำเภอนาแกนะครับ วันนี้ก็มีเกษตรกรเข้าร่วมรับการถ่ายทอดความรู้ พอสมควรนะครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับพี่น้องเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นทั้งพื้นที่อำเภอนาแกหรือ พี่น้อง เกษตรกรจากต่างจังหวัด ต่างอำเภอนะครับ ที่มีความสนใจที่จะเรียนรู้ ในการพัฒนาอาชีพด้านการเกษตร ของตนเองนะครับ เข้ามาเยี่ยมชมได้มาศึกษาได้มาเรียนรู้ผ่านศูนย์สปกของอำเภอนาแกได้นะครับ สามารถติดต่อ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอนาแก นะครับ หรือติดต่อผ่านเจ้าหน้าที่ นักวิชาการส่งเสริมผู้รับผิดชอบประจำตำบลนะครับ หรือ ติดต่อผ่านเพจ Facebook ของสำนักงานเกษตรอำเภอนาแกที่ nakae.doae.com นะครับ ก็ ขอบคุณมากครับ